สวัสดีด้วยครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม ครับอันนี้ก็มาตั้งนะครับ เจ้า BOSS ME-25 นะครับ To Mixer เลย อันนี้คือเสียงที่ท่านได้ยินคือต่อตรงเข้า Mixer เลยนะครับ ไม่ได้ผ่าน cab sim นะครับอันนี้ให้ดูตรงนี้ก็ได้ นี่เลยนะครับ เข้า Mixer นี้โดยตรงนะครับ ไม่มีการผ่าน cab sim ใดๆนะครับ ต่อยังไงให้ไม่บี้ นะครับ วันนี้เราต้องต่อออกจาก phone นะครับ บางคนต่อเข้า mono นะครับ แน่นอนครับ มันก็บี้แน่นอนครับ มันไม่ผ่าน เขาเรียกว่าการจำลอง cab sim นะครับ อันนี้คือเทคนิคเลยนะครับ ใครที่เดี๋ยวผมจะลองต่อผ่าน mono ให้ดูนะครับ ถอดสายนี้ก่อนนะครับ ต่อผ่าน mono เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ เสียงก็จะได้นะครับ แต่ว่ามันจะออกแนวแบบไม่พุ่งหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าต่อผ่าน phone เห็นไหมครับ เสียงมันจะพุ่งเลยนะครับ พุ่งๆ วิธีการของผมนะครับเดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้นะครับ หลายๆคนถามมาเยอะมากๆนะครับ ผมก็คือใช้แอมเสียง clean นะครับ ใช้ clean ก่อน เดี๋ยวปิด Delay Reverb ก่อนจะได้ชัดๆเลย ใช้เสียง clean ปกติ นะครับแอมก็คือแอมที่1เลย แล้วก็ปรับไว้แบบว่า กลางๆประมาณนี้นะครับ แฟตๆกลางๆนะครับ แล้วก็เลือกเป็น เห็นไหมครับ เป็น distortion นะครับ เลือกอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมน่าจะเลือกอันที่5นะไม่แน่ใจ ที่5แล้วก็ใส่ delay reverb แค่นั้นเองครับ เห็นไหมครับ คนละเรื่องกับที่คุณเป็นอยู่หรือเปล่านะ โหแบบหนาๆเลย โอ้โห หนาๆเลย นะครับ หรือจะปรับได้น้อยๆ ก็ได้ โอ้โหนะ <laughs> กระหึ่มลุ่มล่ำเลยทีเดียวนะ พอเราได้เสร็จปุ๊บก็เซฟนะครับ นี่เสียงโซโล่ นี่เสียง rhythm เห็นไหมครับ ใช้วิธีนี้มันก็จะไม่บี้แล้ว นะครับเดี๋ยวลองปรับแต่งให้มันแบบว่า สนอหูหน่อย นะครับเอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ มาพุ่งๆ แต่ถ้าเราปรับซาวแบบว่ามันอึบมันจมเกินไปนะครับ ก็เพิ่มเสียงแหลมขึ้นมา อันนี้คือ rhythm นะครับ ไม่ใช่โซโล่นะ เดี๋ยวลองปรับแบบว่าโซโล่เพลงไวหน่อยนะครับ ปรับโซโล่นะ หล่อๆ นะครับลองดูนะครับถ้าเกิดว่ามันแบบว่า มันอู้เกิน เสียงแหลมแล้วก็มีให้ปรับอีก <laughs> ครับเห็นไหมมันจะมันมือเลยนะครับไม่ว่าจะเอฟเฟกต์อะไรก็แล้วแต่ผมสามารถปรับได้หมดนะครับนะถ้าเรารู้หลักการรู้ เขาเรียกว่าประสบการณ์มันจะสอนเรานะครับบางทีเนี่ยเราไปต่อกันแบบว่า ออกแบบ mono เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีเนี่ยมันไม่ได้ผ่านการแบบ จำลอง cab sim ของเขาเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เสียงมันบี้แห้งแหลมจมนั่นเองนะครับบางคนเนี่ยเอาไปต่อเข้ามิกเซอร์กันอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีเนี่ย มันถ้าหน้าตู้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าหน้าตู้มันผ่านทั้ง preamp ทั้งดอก ของตู้ถูกไหม มันก็ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามิกเซอร์เนี่ยนะครับเนี่ยมิกเซอร์ pure ๆเนี่ยไม่ผ่านตู้ไม่ผ่าน cab sim เนี่ยไม่ผ่าน2อย่างนี้เนี่ยโหแน่นอนนะถ้าปรับไม่เป็นบี้แน่นอน เห็นไหมครับ โอ้โห ครับจริงๆหนากว่านี้ได้อีกนะครับ แต่ว่า ทำให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครอยากรู้วิธีแบบนี้นะครับเข้าไปเลยนะครับมีทุกตัวคอร์สสอนปรับเอฟเฟกต์ของ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับเราสอนหมดทุกอย่างคุณจะต่อเข้าหน้า amp ต่อเข้ามิกเซอร์ได้หมดนะครับรับรองได้เลยว่า ถ้าท่านรู้เคล็ดลับพวกนี้นะครับนะคุณจะเล่นอะไรก็ได้ นะครับมันก็ออกมาเป็นตัวคุณและคุณก็จะปรับมันได้อย่างจริงๆอย่างไม่หลอกตัวเองนะครับอย่างปรับได้แบบ คือเรียกว่าแก้ไขทุกสถานการณ์ ได้เลย นะครับ ยังไงก็ ลองอุดหนุนกันดูนะครับคอร์สปรับเอฟเฟกต์สอนปรับเอฟเฟกต์นะครับคุณจะเป็นทุกเอฟเฟกต์ นะครับไม่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทุกเอฟเฟกต์ผมเห็นเปลี่ยนกันบ่อยมากๆบางคนได้มาไม่ถึงวัน2วันก็เปลี่ยนละแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์ทุกตัวมันมีดีของมันเพราะฉะนั้นดีไม่ดีมันอยู่ที่คน นะฮะ คนปรับนี่แหละสำคัญที่สุดเลยนะครับถ้าเราปรับไม่เป็นไม่รู้จักวิธีการปรับแน่นอนครับต่อให้คุณเล่นเอฟเฟกต์โคตรแพงก็แล้วแต่เนี่ย คุณก็ปรับมันไม่ได้ จริงไหม เพราะนั้นมันอยู่ที่คนทำไมเอฟเฟกต์ เนี่ย BOSS ME-25 ต่อเข้ามิกเซอร์ทำไม JUMBOH GUITAR FIRE ปรับได้ เห็นไหมครับ เห็นไหม โอ้โหมันมาทุกย่านทุกมิติเห็นไหมทำไมปรับได้เพราะว่าอะไรเนี่ยแหละครับ คนต่างหากนะครับนะผมจึงออกคอร์สสอนเอฟเฟกต์มาเพราะว่าผมไม่เชื่อเลยว่า เกรียนคีย์บอร์ดหรือมือคีย์บอร์ดต่างๆที่พิมพ์กันว่าอันเนี้ยต่อเข้ามิกเซอร์ไม่ได้ผมซื้อมาเพราะว่าต้องการที่จะทำให้เขาดูว่าต่อมิกเซอร์มันต่อได้ เพียงแต่คุณไม่รู้จากวิธีการปรับมันแค่นี้เอฟเฟกต์ทุกอย่างมันต่อเข้ามิกเซอร์ได้หมด มันมีวิธีของมันมันมีกลไกของมันอยู่และมันมีวิธีการของมัน นะครับเอฟเฟกต์อุ้ยผ่านมาแล้วอันนี้ไม่ดีหรอกเสียงไม่ดีเสียงบี้แห้งแหลมจม ทำไมผมปรับมาได้ถูกไหม อย่างที่บอกครับผมนะคุณจะ เจอคนแค่รู้จักกับรู้จริงมันไม่เหมือนกันนะแค่รู้จักก็คืออ๋อ BOSS ME-25 เคยเล่นแล้วโอเคไม่ดีหรอกอย่างนี้ แต่ถ้าคนที่รู้จริงมากับผมได้เลยเห็นไหมผมปรับได้หมด นะครับ คือทำให้ดูได้หมดทุกอย่าง นะครับ เห็นไหม มันแบบมันแน่นมัน มีมิติเหลือเกินนะครับอ่ะจัดไปใครสนใจคอร์ส ไม่ต้องเชื่อผมลองเข้าไปดูได้นะครับสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น <laughs> ลองเข้าไปดูจัดไปครับผม